ได้มาอยู่ในมือของเฟรมแล้วนะครับ กับ GalaxyTab S10 FE แล้วก็ GalaxyTab S10 FE Plus มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากรุ่นก่อนหน้านี้บ้าง แล้วก็การใช้งานเป็นยังไง เดี๋ยวคลิปนี้เฟรมมาเล่าให้ฟังครับ ปีนี้เขาเปิดตัวทั้งหมด 2 รุ่น ก็คือ Tab S10 FE Plus แล้วก็ Tab S10 FE ตัวที่เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากที่สุดก็คือ Tab S10 FE Plus เพราะว่าหน้าจอใหญ่ขึ้นกว่าเดิมไป 13.1 นิ้ว คือมันใหญ่กว่าเดิมเยอะมาก ถูกใจคนชอบแท็บหน้าจอใหญ่แบบเรามากๆ เฟรมขอมาพูดถึงสเปคของ Tab S10 FE Plus ก่อนนะครับ รุ่นนี้เขาใช้ชิปเซ็ต Exynos 1580 เร็วกว่ารุ่น Tab S9 FE เยอะเลย แล้วก็รุ่นนี้เขาอัปเกรดแรมกับ ROM ให้ด้วย เป็นแรม 12 ROM 256 GB แล้วก็สามารถใส่ micro SD card ได้สูงสุดถึง2 TB เลย ถ้าเทียบกับรุ่นก่อนหน้านี้ เขาจะให้แรมมาที่ 8 ROM 128 GB แล้วก็ใส่ micro SD card ได้1 TB ก็คืออัปเกรดให้เยอะมาก ตัวหน้าจอจะเป็น High Resolution 2K หน้าจอ refresh rate 90 Hz ความสว่างของหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 800 nit รุ่นนี้มีฟีเจอร์ AI มาให้ในเครื่องเลย เราสามารถใช้เรียนใช้ทำงานได้สะดวกมาก ตัวนี้แบตอึดมาก 1090 มิลลิแอมเราสามารถใช้งานได้ยาว 10-11 ชั่วโมงเลย พกออกไปเรียน พกออกไปทำงานทั้งวันก็อยู่ได้สบายๆ ถ้าเรามาใช้งานทั่วไปอย่างจดโน้ต ฟังเพลง เล่นโซเชียล เราสามารถเอามาใช้งานได้ทั้งวันแน่นอน ตัวนี้ชาร์จได้เร็วมาก รองรับการชาร์จเร็วที่ 45 วัตต์ ตัวเครื่องบางลง ขอบจอบางลง พกพาได้สะดวกกว่าเดิม ตัวนี้กันน้ำกันฝุ่นได้นะครับที่ IP68 กันน้ำได้ลึกถึง 1.5 เมตร นาน 30 นาที แล้วก็มีอัลกอริทึม Vision Booster ที่ช่วยปรับแสงให้เราเห็นจอชัด แม้จะอยู่ในที่กลางแจ้ง เหมาะกับการใช้นอกสถานที่มากๆ ตัวนี้มาพร้อมกับ One UI 7 แล้วก็ Android เวอร์ชัน15 ใครที่กังวลว่าถ้าเราใช้ไปนานๆแล้วมันจะให้อัปเดตต่อไหมคำตอบคือมีครับ เพราะเราสามารถอัปเดต OS ได้นานถึง 6 ปี สามารถใช้แท็บตัวนี้ได้ยาวๆเลย มาดูสเปคของ Tab S10 FE ดีกว่า Tab S10 FE หน้าจอเท่าเดิมเลยคือ 10.9 นิ้ว ใช้ชิปเซ็ต Exynos 1580 เหมือน Tab S10 FE Plus เลย รุ่นนี้แรมกับ ROM เขาก็อัปเกรดให้ด้วยนะครับ แรม8 GB แล้วก็ ROM 128 GB สามารถใส่ micro SD card ได้สูงสุดถึง2 TB เหมือนกัน ตัวนี้หน้าจอ High Resolution Sharper than Full HD Refresh Rate 90 Hz ความสว่างของหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 800 nit ตัวนี้แบตอึดมาก ความจุอยู่ที่ 8,000 มิลลิแอมสามารถใช้งานได้ยาวถึง 10 ชั่วโมงเลย รองรับการชาร์จเร็วที่ 45 วัตต์ เราสามารถพกไปเรียนพกไปทำงานข้างนอกได้ ก็คือใช้งานได้ยาวๆเลย รอบนี้ตัวเครื่องบางลง ขอบจอบางลง แล้วก็น้ำหนักเบาลง ทำให้พกพาสะดวกขึ้นเยอะมาก ตัวนี้มีมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นที่ IP68 เหมือนกันนะครับ มีปรับแสงให้มองเห็นในที่แจ้งเหมือนกัน ก็คือสามารถเอาไปใช้นอกสถานที่ได้ มาพร้อม One UI 7 แล้วก็ Android 15 เหมือนกัน สามารถอัปเดต OS ได้ 6 ปีเหมือนกันเลย มาดูการใช้งานดีกว่าว่าถ้าเราซื้อมาใช้งานแล้วจะมาทำอะไรได้บ้าง อย่างแรก S Pen S Pen แท่งนี้เราไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะครับเขาแถมมาให้ในกล่องเลย มีฟีเจอร์ครบ ใช้เขียน ใช้จด ใช้สั่งงานได้ จะวางมือเขียนบนจอก็ได้ และที่สำคัญเราไม่ต้องชาร์จปากกาแท่งนี้ให้เสียเวลา จะหยิบมาใช้งานเมื่อไหร่ก็ได้ S Pen ทำอะไรได้บ้างมาดูกัน อย่างแรกแปลภาษา แปลได้ทั้งรูปบทความยาวๆ หรือแม้กระทั่งวิดีโอที่กำลังเล่นอยู่ก็แปลได้ ก็คือสามารถแปลได้แบบ real time เลย ชี้บนประโยคปุ๊บ ก็แปลได้ปั๊บ อันนี้คือเจ๋งมาก ต่อมาคือฟีเจอร์ Screen Write เราสามารถแคปหน้าจอแล้วก็มาเขียนข้อมูลได้เลย ต่อมาเป็นฟีเจอร์ AI Select เราสามารถ crop เฉพาะจุดแล้วก็แก้ไขรูปภาพได้เลย ใช้ S Pen แท่งนี้เหมือนใช้ปากกาจริงมาก คือมันตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว มีความแม่นยำแล้วก็ไม่หน่วงด้วย S Pen แท่งนี้รองรับแรงกดนะครับทำให้เราเขียนได้หลายระดับ ลายเส้นมีความเสถียร สามารถควบคุมแล้วก็ลงลายเส้นได้ จะแรเงาหรือว่าระบายสีก็ทำได้สบายๆเลย ถ้าเราจะไปจดโน้ตก็สามารถจดได้ง่ายๆ ผ่านแอป Samsung Note แอปนี้ฟรีนะครับ เราสามารถใช้ได้ตลอดชีพเลย จะใช้จดเลคเชอร์ใช้จดข้อมูลตอนประชุมก็ได้ เพราะมีฟีเจอร์อัดเสียง เราสามารถจดไปด้วยอัดเสียงไปด้วย แล้วก็ย้อนมาฟังทีหลังได้ อันนี้เจ๋งมาก แล้วก็ตอนนี้เราสามารถใช้ไลน์บัญชีเดียวกับมือถือบน GalaxyTab ได้แล้วนะครับ คือก่อนหน้านี้มันใช้ไม่ได้ เพราะว่ามันยังไม่รองรับ แต่ว่าตอนนี้เขารองรับแล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงแล้ว เราสามารถใช้ไลน์บนมือถือได้ แล้วก็ใช้ไลน์บนแท็บได้ อันนี้เฟรมชอบมาก พอเราซื้อแท็บเครื่องนี้มาปุ๊บ เราสามารถใช้ AI ได้ปั๊บ คือเราไม่ต้องไปรออัปเดตอะไรให้ยุ่งยาก เปิดเครื่องมาปุ๊บใช้ AI ได้เลย เราใช้ AI อะไรได้บ้างมาดูกัน อย่างแรก Gemini เราสามารถเรียก Gemini ผ่าน AI Keyboard หรือเลื่อนปัดขึ้นจากมุมขวาล่างก็ได้ Gemini อันนี้คือดีมาก พอเราเรียก Gemini ขึ้นมา เราสามารถพูดหรือว่าพิมพ์ถามในสิ่งที่เราต้องการจะรู้ได้เลย แล้ว Gemini เนี่ยก็จะตอบคำถามมาให้ จะถามคำถามอะไรก็ได้ เดี๋ยว AI ไปหาข้อมูลมาให้ จะใช้แปลภาษาก็ได้ หรือว่าจะให้สรุปข้อความยาวๆก็ได้ คือเราจะสั่ง Gemini ทำอะไรก็ได้ เหมือนมีเลขาส่วนตัวสุดๆ อย่างต่อมาคือ Circle to Search อันนี้คือฟีเจอร์ที่เราต้องการหาข้อมูล เพียงแค่เราวงกลมมันก็จะขึ้นข้อมูลที่เราตามหา สมมติว่าเราอยากจะรู้ว่าเขาไปเที่ยวที่ไหน หรือว่าเขาใช้อะไรอยู่อย่างเงี้ย เราก็สามารถมาวงเพื่อค้นหาได้เลย AI มันก็จะไปค้นหาข้อมูลมาให้ ใครจะเอาไปแปลภาษาก็ได้ ที่มีที่แปลภาษาตรงนี้ มันก็จะแปลภาษาทั้งหน้าให้เราแล้ว หรือว่าใครจะไปหาเพลงก็ได้ อย่างเช่นคาเฟ่เขาเปิดเพลงเพลงหนึ่งแล้วแบบเราชอบมากๆ เราก็แค่มาใช้ Circle to Search อันนี้หาเพลงให้ก็ได้ แล้วเราก็จะรู้ว่าเพลงที่เขาเปิดเนี่ยคือเพลงอะไร มี AI ช่วยแต่งรูปให้เราด้วย อย่างแรกก็คือ Object Eraser AI นี้สามารถลบวัตถุหรือว่าลบสิ่งของในรูปให้เราได้ ถ้าเราอยากจะลบอะไร เราก็สามารถใช้ AI ตัวนี้ลบได้เลย ต่อมาเป็น AI Best Face ก็คือ AI ที่สามารถเลือกหน้าที่ดีที่สุดให้เราได้ อย่างเราถ่ายรูปออกมาแล้วแบบรูปนี้หน้าเราแย่จัง เราก็สามารถเปลี่ยนหน้าของเราให้มันดีได้ ต่อไปคือ AI ที่เราภูมิใจนำเสนอมาก AI ช่วยทำการบ้าน ใครที่เรียนสายคณิตน่าจะชอบอันนี้ เพราะว่ามี AI Solve Math ก็คือแก้ปัญหาตัวเลขให้เราได้ ก็คือเราไม่ต้องไปเข้าเครื่องคิดเลขให้เสียเวลา คือเราสามารถใช้ AI ตัวนี้ในการคิดเลขให้เราได้ อะ ยกตัวอย่างอย่างเช่น2บวก2เท่ากับ เนี่ย มันก็ขึ้นคำตอบให้เราแล้ว อะ ลองโจทย์ยากๆซิจะแก้ให้เราได้ไหม วงเล็บ2บวก2วงเล็บปิดคูณ7เท่ากับ เนี่ย มันขึ้นคำตอบมาให้ AI นี่คือเลิศมาก คือเราไม่ต้องไปคำนวณเอง ก็คือให้ AI คิดให้จบ AI ช่วยทำการบ้านของจริง โอ้เลิศอะต่อมาเป็น AI Writing Assist ก็คือ AI ที่สามารถแก้ลายมือของเราให้สวยได้ อย่างเฟรมอ่ะเป็นคนที่ชอบจดแบบสเปะสปะมากๆ ลายมือไม่ค่อยน่าอ่านสักเท่าไหร่ เฟรมก็มาใช้ AI ตัวเนี้ยแก้ลายมือให้สวยได้ จากแบบนี้เป็นแบบนี้ คือมันสวยกว่าเดิมเยอะเลย ต่อมาเป็น AI อ่านออกเสียง ก็คือ AI ช่วยอ่านออกเสียงให้ดังบนเว็บไซต์ คือบางทีเฟรมขี้เกียจอ่านนะ เฟรมก็เลยมาใช้ AI อันเนี้ยให้อ่านเนื้อหาบนเว็บไซต์ให้ ก็คือเราก็นั่งฟังไป แล้วก็ AI ก็อ่านให้เราฟังไป มีหลายคนน่าจะอยากรู้แหละว่าถ้าเราใช้แท็บหน้าจอใหญ่ขนาดนี้แล้ว มันดียังไง คืออยากจะบอกว่ามันดีมาก คือเราสามารถแบ่งหน้าจอได้หลาย ๆ แอปเลย จะซ้ายขวาบนล่าง เราก็สามารถแบ่งได้ อย่างเช่นด้านขวาเรากำลังจดโน้ตอยู่ ด้านซ้ายบนเปิด YouTube ซ้ายล่างเปิดเว็บไซต์เพื่อหาข้อมูล คือเราสามารถทำได้ มัน flexible มาก ๆ แล้วเราก็ยังสามารถบันทึก 3 หน้าจออันนี้ลงใน taskbar เราได้ ถ้าเราจะใช้แบบนี้ต่อ เราก็มาจิ้มตรงนี้ มันก็จะขึ้นข้อมูลทั้งหมดให้เราแล้ว อันนี้เป็นฟีเจอร์ที่ดีมาก แล้วมันก็ดีมากสำหรับสาย entertainment เพราะว่าเราสามารถดูหนัง ดูซีรีส์ แล้วก็เล่นเกมผ่านหน้าจอใหญ่ ๆ แบบนี้ได้ คือหน้าจอ 13.1 นิ้วเป็นอะไรที่แบบเลิศมาก แล้วหน้าจอ Samsung คือสวยมาก สามารถทำให้เห็นรายละเอียดของซีรีส์คือแบบชัดมากๆ แล้วภาพสวยตาแตก ใครที่จะเอาไปเล่นเกมนะ สามารถเอาไปเล่นเกมได้เลย เพราะว่ารองรับการเล่นเกมที่กราฟิกสูงได้ อยากจะบอกว่า 2 รุ่นเนี้ยคือคุ้มมาก ใครชอบแบบหน้าจอเล็กๆ ก็เลือกแท็บ S10 FE ได้ ใครที่ชอบหน้าจอใหญ่ๆ เอาให้จุใจก็เลือกแท็บ S10 FE Plus ได้เลย ใครที่แบบอยากจะใช้แท็บ Samsung เนี่ยเฟรมแนะนำ2ตัวนี้เลยครับ ส่วนราคาของแท็บก็ตามนี้เลยนะครับ แล้วตอนนี้เขามีโปรโมชั่นอยู่นะครับ ช่วง Pre-order เปิด Pre-order ตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 23 เมษายน ใครที่สั่งจองแล้วก็มัดจำ 500 บาทขึ้นไปในช่วงนี้เนี่ย รับฟรีอะแดปเตอร์ชาร์จ 45 วัตต์ แล้วก็รับฟรี Book Cover Keyboard โปรโมชั่นนี้เฉพาะ Samsung Experience Store ใน samsung.com แล้วก็สาขาที่ร่วมรายการเลยนะครับ อยากจะบอกว่าแท็บ 2 รุ่นนี้คือคุ้มมากจริงๆครับ ใครอยากดูคอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับแท็บเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์มาถามเฟรมได้เลยนะครับ